สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในการ <coughs> ในการเรียนการสอนสำหรับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกสำหรับวิชาภาษาไทยของคุณครูนะคะ พวกเรา ได้เรียนออนไลน์เรียนออนไลน์กับคุณครู เรียนทั้งจากการบันทึกเทปวิดีโอพวกเราก็น่าจะ มีความเข้าอกเข้าใจในการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้น นะคะพวกเราไม่ได้ เอ่อไม่ได้ละเว้นในการเรียนเลยนะคะพวกเรามีความรู้ทุกคนในระหว่างที่หยุดช่วงโควิด คุณครูก็เติมเต็มให้พวกเราทุกคนทุกชั้น อ่าครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วคุณครูก็ให้พวกเราเรียนถึงเอ่อสุภาษิต คำพังเพย แล้วก็ให้พวกเรา เอ่ออะไรนะคะวิเคราะห์สำนวน แปลความหมายของสุภาษิตคำพังเพยที่มีอยู่ที่มีอยู่ทั่วๆไป คุณครูให้พวกเราทำเอ่อ ทำงานส่งครูนะคะไม่ทราบว่าพวกเราส่งกันทุกคนหรือยังแต่ที่คุณครูตรวจยังส่งไม่ครบทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะ มาอธิบายหรือว่าทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคนะคะประโยคประโยคในภาษาไทยมีมากมายหลายชนิดหลายอย่างแต่คุณครูจะมาพูดถึงประโยครวมนะคะในวันนี้ให้พวกเราเปิดหนังสือนะคะเอาหนังสือภาษาพาทีแล้วก็เปิดไปหน้าเอ่อ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เปิดเรียงคะ เปิดไปนะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองเราจะมาทำความเข้าใจซึ่งมันก็ทำรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องยากของพวกเราพอสมควรจากที่ผ่านมาในการจะมาวิเคราะห์ประโยครวมและประโยคซ้อนปกติแล้วจะมีประโยคสามัญประโยคคำถาม ประโยคเป็นเหตุเป็นผลประโยค บอกเออประโยคปฏิเสธอันนั้นเราไม่น่าจะมีมีปัญหาอะไรมากมายแต่วันนี้คุณครู จะมาอธิบายเกี่ยวกับประโยครวมและประโยคซ้อนซึ่งซึ่งมันเกือบจะคล้ายกันเกือบจะคล้ายกันมันจะมีข้อที่แตกต่างกันอยู่นะคะเราจะมาวิเคราะห์พร้อมๆกันให้พวกเราเปิด เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไปดูประโยครวมก่อนเราจะมาดูก่อนว่าประโยครวมนี่เอ๊ะมันเป็นยังไงเขาถึงเรียกว่าประโยครวม ดูนะคะประโยครวมประโยครวมก็คือประโยคย่อยก็คือประโยคพื้นฐานประโยคบอกเล่าเรานี่แหละประโยคบอกเล่านะคะประโยคพื้นฐานเรานี่แหละ ประโยคสามัญตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป เอามารวมกันโดยใช้คำเชื่อมคำเชื่อมที่เราเรียนไปแล้วอย่างเช่นและหรือ หรือแต่กับจึงอะไรประมาณนั้นเอาคำเชื่อมมาเชื่อมกัน เพื่อให้ได้ใจความติดต่อกันเป็นประโยคเดียวกันเออเพื่อให้ได้ความอันนี้คือประโยครวมก็คือเอาประโยคสองประโยค ซึ่งเป็นประโยคพื้นฐานทั่วๆไป ประโยคบอกเล่าก็ได้หรือว่าประโยคปฏิเสธก็ได้เอามารวมกัน เขาจึงเรียกว่าประโยครวมเวลาเอามารวมเราก็จะใช้คำเชื่อม คำเชื่อมนะคะคำเชื่อมที่เราเคยเรียนไปแล้วที่ว่าเชื่อมคำกับคำเชื่อมประโยคกับประโยคแต่นี่มันเป็นประโยคถ้าเป็นประโยคกับประโยคเราก็จะเรียกว่าประโยครวมนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะอย่างเช่นประโยคสองประโยคเขาบอกว่าขวัญข้าวชอบอ่านหนังสือทุกวันแล้วก็ขวัญข้าวชอบเขียนหนังสือทุกวันเวลาเวลาเราเอาประโยคมารวมกันมันก็จะเป็นขวัญข้าวชอบอ่านหนังชอบอ่านและชอบเขียนหนังสือทุกวันนี่เวลาเราเอามารวมกันก็จะได้ประมาณนี้อันนี้คือประโยครวมประโยครวมก็คือเอาประโยคสองประโยคมารวมกัน เข้าใจไหมคะซึ่งมี ตัวอย่างอีกสองสามประโยคให้พวกเราเห็นพวกเราอ่านพวกเราดูตามไปด้วยนะคะ ค่ะจาก ตัวอย่างจากประโยคที่หนึ่งทีนี้เราก็มาดูประโยคที่สองนะคะประโยคที่สอง จากตัวอย่างในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองพวกเราอ่าน ตามไปด้วยนะคะประโยคที่สองวันนี้ฉันอยากจะไปดูนิทรรศการ วันนี้แม่ให้แม่ให้เลี้ยงน้องอันนี้คือสองประโยคสามัญประโยคพื้นฐาน ทีนี้พอเราเอามารวมกันพอเราเอามารวมกัน ก็จะได้เป็นวันนี้ฉันอยากจะไปดูนิทรรศการแต่แม่ให้เลี้ยงน้องเออเราก็ใช้คำว่าแต่เราจะใช้คำว่าและและแม่ให้เลี้ยงน้องมันก็ไม่ มันก็อาจจะทำให้ประโยคไม่สละสลวยไม่สมบูรณ์เท่าคำว่าแต่ใช่ไหมคะทำให้ประโยคนี้ชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้น การที่จะนำคำเชื่อมมาเชื่อมแต่ละประโยคพวกเราต้องดูแล้วเราอ่านให้มันดีๆนะคะว่าประโยคที่เรานำมาหรือว่าแต่งมาทั้งสองประโยคเราสมควรจะนำคำอะไรมาเชื่อมเพื่อที่จะให้ประโยคนั้นสมบูรณ์ที่สุด และถูกต้องที่สุดนั่นเอง อ่ะทีนี้เราดูประโยคที่สามเลยค่ะประโยคที่สาม ดูจากตัวอย่างเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราทำนะคะคุณครูจะให้พวกเราทำพวกเราศึกษาตัวอย่างจากประโยคเหล่านี้จากประโยคที่เขาให้เป็นตัวอย่างมาเราก็จะสามารถ แต่งประโยครวมได้ค่ะ ประโยคที่สามเขาอยากเป็นนักกีฬา เขาอยากจะเป็นนักดนตรีอ่าพอเอามารวมกันเขาก็จะเป็นกลายเป็นประโยครวมเขาอยากจะเป็นนักกีฬา หรืออยากจะเป็นนักดนตรีเออ เขาอยากจะเป็นนักกีฬาหรือ อยากจะเป็นนักดนตรีดนตรีอันนี้ประโยคประโยคประโยครวมที่เขาแต่งมาให้แต่ถ้าเกิดเราเอาใช้คำว่าและได้ไหม เขาอยากจะเป็นนักกีฬาและอยากเป็นนักดนตรีก็ได้น่าจะได้นะคะใช้คำว่าและมาเชื่อมก็ได้เพราะฉะนั้นประโยคแต่ละประโยคเราไม่ฟิกว่าจะต้องเอาคำอะไรมาเชื่อมถึงจะถูก เราดูว่าประโยคนั้นมันเป็นเหตุเป็นผลเหมาะสมไหมหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันไหมมันเวลาอ่านแล้วประโยคมันสมบูรณ์ไหมมีความหมายไหมเพราะฉะนั้นการที่จะนำคำเชื่อมมาใส่ในแต่ละประโยคก็มีความสำคัญและแต่ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้แค่คำเดียวในการเชื่อมเราอาจจะใช้คำอื่นมาเชื่อมด้วยก็ได้ ทีนี้เราก็ดูจากตัวอย่างไปเรื่อยๆนะคะดูจากตัวอย่างไปเรื่อยๆเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะสังเกตเห็นว่าทั้งสองประโยคจะมีจะมีประธานคนคนเดียวกันนะคะทั้งสองประโยคจะมีประธานเป็นคนคนเดียวกันอันนี้คืออันนี้คือเอ่อเคล็ดลับเลยนะคะในการแต่งประโยครวมคือเราจะต้องดูว่าเราจะต้องแต่งไว้ก่อนเราจะต้องดูว่าประประธานในประโยคนั้นเป็นคนคนเดียวกันเป็นประธานตัวเดียวกัน แล้วก็นำมารวมกันโดยใช้คำเชื่อมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งประโยคประธานต้องเป็นคนคนเดียวกันอย่างเช่น นาลีชอบฟังเพลง นาลีชอบดูโทรทัศน์เวลาเอามารวมกันก็จะเป็นนาลีชอบฟังเพลงและ ชอบดูโทรทัศน์เห็นไหมคือคือประธานคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นประโยครวมนะคะเวลาเราแต่งประธานต้องเป็นคนเดียวกันในสองประโยคแล้วเอามารวมกันโดยใช้โดยใช้ คำเชื่อมในการเชื่อมประโยค อันนี้เราจำไว้เลยนะคะเพราะเพราะว่าครูจะ สอนเรื่องประโยคซ้อนอีกมันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งอันนี้เราจำไว้ก่อนว่าประโยครวมจะต้องมีวิธีการรวมอย่างไงแต่งอย่างไง นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็ พวกเราก็ไปแต่งมาให้ได้ยี่สิบประโยค ประโยครวมนะคะ แต่งประโยคเอ่อธรรมดาสองประโยคแล้วก็ประโยครวมหนึ่งประโยคนะคะ ให้ได้ประโยครวมยี่สิบประโยคนะคะ ให้ได้ประโยครวมยี่สิบประโยค ส่งทางไลน์ถ่ายแล้วส่งทางไลน์ก็ได้นะคะไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มก็ได้ สำหรับวันนี้ประโยครวม ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ส่งงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ